สิ่งมีชีวิตที่เป็นตัวแทนที่แท้จริงของความกล้าหาญและความแข็งแกร่งอันไร้ขอบเขต พวกมันยังช่วยกันเพื่อเอาชนะความท้าทายที่ยากที่สุด แต่บางครั้ง วิถีชีวิตก็ทำให้พวกมันต้องเผชิญหน้ากัน และต้องจ่ายราคาสูงเพื่อสิทธิ์ในการเป็นผู้ชนะ นอกจากนี้ เพื่อนบ้านที่หิวโหยจะคอยจับตาดูการเคลื่อนไหวของพวกมันอยู่เสมอ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่มีพละกำลังและความแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ พบกับชีวิตของกวางแดงกันค่ะ กวางแดงเป็นสัตว์กีบเท้าขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่ในยุโรป เอเชียและแม้แต่แอฟริกา นอกจากนี้ กวางเอลในอเมริกาเหนือยังถือว่าเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ย่อยด้วย ตัวผู้ที่โตเต็มวัยมีน้ำหนักมากกว่า 300 กิโลกรัม และมีความยาวลำตัวมากกว่า 2.5 เมตร สัตว์เหล่านี้กินพืชพันธุ์มากถึง 10 กิโลกรัมต่อวัน และจะเดินทางเพื่อค้นหาทุ่งหญ้าสดใหม่ แต่เส้นทางเหล่านั้นมักมีนักล่ารอคอยอยู่เสมอ ด้วยขนาดของลำตัวแล้ว สัตว์ที่โตเต็มวัยจึงไม่มีศัตรูมากนัก และฝูงหมาป่าก็เป็นอันตรายสำหรับพวกมันมากที่สุด ในช่วงต้นฤดูหนาว สัตว์กีบเท้ายังคงเต็มไปด้วยพลังงาน แต่เมื่อเวลาผ่านไป ไขมันสำรองก็หมดลง หมาป่าจึงใช้โอกาสนี้เพื่อประโยชน์ในการล่าของพวกมัน ก่อนอื่นผู้ล่าจะเฝ้าดูฝูงสัตว์ และเลือกตัวที่อ่อนแอที่สุด หลังจากนั้นนักล่าจะพยายามแยกมันออกจากฝูง อย่างไรก็ตาม สัตว์กีบเท้าขายาวก็สามารถหลบหนีได้อย่างง่ายดาย โดยเฉพาะภูมิประเทศที่เป็นภูเขาและมีหิมะ ทำให้ยากเกินไปสำหรับการไล่ล่า เขากวางที่มีน้ำหนักจะทำให้การหลบหนีลำบาก และไม่ว่ากวางจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตาม ผู้ล่าก็ประสบความสำเร็จจากสิ่งนี้ การใช้เส้นทางที่เหยื่อเหยียบย่ำจะทำให้ผู้โจมตีไล่ทันผู้หลบหนี กับพันธมิตรที่ล้อมรอบจากด้านข้าง จะคอยเตรียมพร้อมแทนที่ผู้ไล่ตามได้ทุกเมื่อ กวางที่ดูเหมือนจะถึงวาระสุดท้ายก็มีอุบายของตัวเอง ด้วยขาที่ยาวของมันจึงพบทางที่จะรอดในแม่น้ำในฤดูหนาว เพราะหมาป่าไม่ต้องการให้เสื้อคลุมขนสัตว์เปียกน้ำ ในขณะที่กวางมีระบบไหลเวียนโลหิตพิเศษ สามารถป้องกันตัวเองได้นานหลายชั่วโมงในน้ำเย็นจัด พวกมันจึงทิ้งทหารยามไว้สังเกตการณ์ อย่างไรก็ตาม นายพรานหนุ่มไม่น่าจะหยุดยักษ์มีเขาที่พร้อมจะยืนหยัดเพื่อตนเองได้ เนื่องจากขนาดที่เหนือกว่าและอาวุธหนักทำให้นักล่าต้องถอดใจ แต่ด้วยการมาถึงของกำลังเสริม กวางจึงถูกบังคับให้ลงไปในแม่น้ำอีกครั้ง และในที่สุด กวางยักษ์ก็สามารถออกจากเขตอันตรายได้ แม้จะตกที่นั่งลำบาก มันก็ยังสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไป แม่น้ำช่วยชีวิตไม่เพียงแต่ในฤดูหนาวเท่านั้น และการวิ่งในสถานที่เช่นนี้ไม่ใช่จุดแข็งของผู้ล่า เพราะขายาวของกีบเท้าช่วยให้เคลื่อนที่ได้ดี แม้ในที่ที่หมาป่าต้องว่ายน้ำก็ตาม ลูกกวางมีศัตรูธรรมชาติอีกมากมาย รวมถึงหมีสีน้ำตาลผู้หิวโหย แต่พวกมันมีทักษะการวิ่งที่ดีตั้งแต่แรกเกิด อย่างไรก็ตาม พวกมันยังสามารถซ่อนตัวได้อย่างชำนาญ ในขณะที่ผู้เป็นแม่หันเหความสนใจไปที่ตัวเอง การพรางตัวของเด็กทารกนั้น ตามร่างกายมันแทบไม่มีกลิ่นอีกด้วย กลไกการป้องกันนี้ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับสัตว์นักล่าที่มีกลิ่นฉุน ทารกสามารถอยู่นิ่งๆได้นานหลายชั่วโมง แม้แต่แมลงที่น่ารำคาญก็จะไม่บังคับให้มันเคลื่อนไหว เฉพาะเมื่อแม่มาถึงแล้วเท่านั้น มันถึงจะหยุดการซ่อนตัว สถานการณ์อย่างสุดขั้วทำให้กวางต้องกระทำการอย่างสิ้นหวัง ลูกกวางจะพยายามเข้าร่วมฝูงวัวกระทิง สำหรับยักษ์ที่แข็งแกร่งเช่นนี้ หมาป่าที่โดดเดี่ยวจะไม่เป็นอันตรายแก่มัน แต่ก่อนอื่นสัตว์ต่างคิดถึงลูกหลานของมันเองเท่านั้น และพวกมันจะไม่ต้อนรับคนแปลกหน้าอย่างแน่นอน นักล่าที่เฝ้าดูแค่รอช่วงเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น แม้บรรยากาศของความเป็นศัตรู และความพยายามที่ไร้ประโยชน์ที่จะเข้าร่วมฝูง ในโลกของสัตว์แล้ว มันจะทำทุกอย่างเพื่อความอยู่รอดของตัวเอง และสัตว์กีบเท้าที่โดนขับออกจากฝูง ช่วยให้ผู้ล่าทำภารกิจได้ง่ายขึ้น กวางตัวผู้ที่โตเต็มวัย เป็นเจ้าของหนึ่งในของประดับศีรษะที่น่าทึ่งที่สุด เขากวางเป็นกระดูกที่เติบโตเร็วที่สุดที่นักวิทยาศาสตร์รู้จัก มันจะเพิ่มขึ้นมากถึง 2 เซนติเมตรต่อวัน ตัวเมียที่มีลูกที่กำลังเติบโตจะอยู่ห่างจากตัวผู้ ซึ่งก็จะสามารถสร้างฝูงเฉพาะตัวเมียได้ แต่เมื่อใกล้ถึงฤดูใบไม้ร่วง พวกมันแต่ละตัวจะแยกตัวออกไป การเริ่มต้นของฤดูผสมพันธุ์ ตัวผู้จะส่งสัญญาณด้วยเสียงร้องแหลม ตัวเมียก็สามารถเข้าใจเรื่องนี้ได้ และตัวที่เปล่งเสียงมากที่สุดก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่า แต่เสียงเรียกร้องที่ดังก้องไม่เพียงดึงดูดตัวเมียเท่านั้น แต่กลับดึงดูดตัวผู้ที่เป็นคู่แข่งของมันด้วย แต่ละตัวทำเครื่องหมายดินแดนด้วยกลิ่นของตัวเอง เป็นการดีที่สุดที่จะอยู่ห่างจากยักษ์ที่มีเขา เพราะฮอร์โมนที่มากเกินไป ทำให้กวางสามารถโจมตีได้ไม่เลือกหน้า สุดท้ายเขาที่แตกกิ่งก้านของตัวผู้ก็ประสานกัน และหน้าที่ของมันก็คือผลักเขาออกไปเพื่อข่มขู่คู่ต่อสู้ และแสดงความแข็งแกร่งของมัน การแสดงพลังของตัวผู้ไม่มีเป้าหมายของการทำร้ายกัน อย่างไรก็ตาม ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนส่วนเกิน จะกลายเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือด ซึ่งทุกตัวอาจได้รับบาดเจ็บสาหัสได้ การต่อสู้เป็นเวลา1 เดือนครึ่ง ทำให้แม้แต่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดก็หมดแรง สุดท้ายก็ต้องจบลงด้วยผู้ที่แข็งแกร่งกว่า บางครั้งพลังงานสำรองก็หมดลง จนฤดูหนาวกลายเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับสัตว์บางตัว กวางตัวผู้สามารถแสดงความแข็งแกร่งได้เมื่ออายุ6 ขวบ สำหรับบทบาทของชายที่แข็งแกร่งจะปรากฏตั้งแต่ปีแรกของชีวิต ศัตรูหลักของกวางแดงเป็นมนุษย์ และยังคงเป็นมนุษย์มานานหลายศตวรรษ ซึ่งแตกต่างจากหมาป่า มนุษย์ฆ่าชีวิตของสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดและปรับตัวได้มากที่สุด นอกจากนี้ สัตว์ที่ผู้คนพาไปยังทวีปอื่น ยังเป็นอันตรายต่อระบบนิเวศท้องถิ่น ปัจจุบันในหลายพื้นที่จำนวนกวางลดลงอย่างเห็นได้ชัด แต่ในบางภูมิภาค สิ่งมีชีวิตที่สง่างามเหล่านี้ก็กำลังเจริญเติบโตเช่นกัน ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอคุณอีกมากมาย สวัสดีค่ะ